ว่าช่วงเช้าเนี่ยพอ9โมงเราเห็นคุณทักษิณใช่ไหมคะเห็นเข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการแล้วเนี่ยต้องบอกมามองในฝั่งของตลาดหุ้นหรือว่าเศรษฐกิจกันหน่อยก็คือตอบรับเลยกับข่าวนี้ช่วงเช้าหุ้นเนี่ยดีดไป10กว่าจุดนะคะ
ฮะ เปิดมาปุ๊บ10 จุดเลยแต่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นก็ลงมาอยู่ประมาณสัก6จุดได้นะฮะก็เดี๋ยวคงจะรอดูด้วยว่าพอมีนายกรัฐมนตรีในวันนี้แล้วถ้ามันเกิดสำเร็จนะฮะ
ค่ะ
ตลาดหุ้นจะปิดก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะทัน่ไหม
ใช 3โมงใช่ไหมคะที่บอกจะโหวตแล้วตลาดหุ้นปิด4โมงครึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ถ้าทุกอย่างราบรื่นโหวตเร็วเราอาจจะรู้ผลก่อนตลาดหุ้นปิดและตอนนั้นจะเองอาจจะเห็นแก๊ง4โมงทำงานอีกทีนึง
ใช่ไหมฮะ ครับวันนี้เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยนะครับกับเหตุการณ์ก็คงจะเรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ก็ได้เพราะว่าตลอด
ค่ะ
17 ปีที่ผ่านมาที่คุณทักษิณไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเช้าวันนี้ 9 โมงเช้ากลับมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนมีทั้งกลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงแกนนำทางการเมืองต่างๆของทางเพื่อไทยไปรอต้อนรับนี่คือภาพนะฮะนาทีที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีปรากฏตัวต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรกนี่ฮะ
ค่ะ
9:26 นาทีที่เครื่องบินเจ็ตลงจอดนะฮะออกจากสิงคโปร์มาตอน 7 โมงนะฮะมาที่ M7 นะฮะช่วง 9 โมงแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ได้โค้งคำนับ ก้มกราบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะฮะพร้อมกับเปิดกรวยถวายสักการะนะฮะก็ทางคุณทักษิณเนี่ยเดินออกมาพร้อมกับก็จะมีคุณพานทองแท้บุตรชายคนโตนะครับมีคุณพินทองทานคนที่2คนกลางแล้วก็คุณแพทองทานชินวัตรเมื่อสักครู่นี้นะฮะ พอหลังจากที่มีการก้มกราบถวายบังคมพระบรมฉายาลักษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็เดินไปทักทายครับก็จะมีเนี่ยครับบรรดาแกนนำพรรคเพื่อไทยนักการเมืองสมัยตั้งแต่ไทยรักไทย
ค่ะ
พลังประชาชนต่างๆแล้วก็บรรดานักการเมืองที่วันนี้ก็มีมารอต้อนรับด้วยนะฮะ พอหลังจากที่ทักทายกับแกนนำเรียบร้อยนะครับเดินมาที่หน้าประตู
ค่ะ
สื่อมวลชนก็บันทึกภาพกันนะฮะทางฝั่งที่มีรั้วกั้นรั้วเหล็กกั้นก็มีบรรดากลุ่มการเมืองนี่ก็จะเป็นลูกทั้ง3คนนะครับ ใช้เวลาตรงนี้ไม่นาน
ไม่นานค่ะสักประมาณ5นาทีเท่านั้นเองแต่ก็จะเห็นภาพบรรยากาศแล้วว่าไปจับไม้จับมือทักทายกับแกนนำพรรคนะคะแล้วก็มีมาบกไม้บกมือให้กับมวลชนที่มารอรับถ่ายภาพกันด้วยนะ
ใช่ ใช่กลุ่มมวลชนคนเสื้อแดงมีมารอให้กำลังใจก็ส่งเสียงโห่ร้องกันนะฮะมีปรบมือด้วยความดีใจบ้างบางคนก็ตะโกนเรารักทักษิณ
ค่ะ
ทักษิณสู้ๆบ้างบางคนก็ถึงกับต้องปาดน้ำตาด้วยความดีใจบางคนก็บอกว่าแม้จะไม่ได้เห็นจริงๆไม่ได้เห็นตัวแต่ก็ดีใจที่ได้รู้ว่าก็ได้กลับถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ทักทายกันอยู่สักพักอย่างประมาณสัก5นาทีได้หลังจากนั้นนะฮะคุณทักษิณก็กลับเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสาร
ค่ะ
พอขึ้นเข้าไปในอาคารผู้โดยสารแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็จะขึ้นรถแล้วก็เดินทางต่อไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่สนามหลวงนะฮะ เนี่ยฮะก็จะมีมวลชนที่มารออยู่ทางด้านนอก
ค่ะแม้ว่าจะห่าง
นะฮะมวลชนคนเสื้อแดงใช่
จะไม่ได้เห็นแต่ก็มันเป็นบรรยากาศนะคะแล้วบางคนก็ติดตามอาจจะผ่านโซเชียลต่างๆด้วย
ครับพอออกมาจากบริเวณสนามบินดอนเมืองนะฮะก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นรถ Fortuner คันเมื่อสักครู่คันสีดำตาโลก
ที่เขาคาดการณ์กันว่าคุณทักษิณน่าจะนั่งอยู่ในคันนั้นแหละ
อาจจะเป็นคันนั้นนะฮะแล้วก็ใช้ถนนวิภาวดีรังสิตนะออกไปก็จะมีขบวนรถตำรวจนครบาลมีรถพยาบาลต่างๆนะฮะติดตามอารักขาใกล้ชิดกำหนดการก็คือพอเสร็จสิ้นกระบวนการที่ศาลเรียบร้อยก็ส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีซึ่งล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาว่าเข้าสู่เรือนจำแล้วด้วยเดี๋ยวเรารอติดตามบรรยากาศสดๆในเรือนจำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กันด้วยนะฮะ
ค่ะ